เผยข้อมูล realme narzo เจ็ดสิบ Pro ห้า จี จะมาพร้อม Air Gesture ควบคุมการใช้งานผ่านอากาศได้ มีข้อมูลว่า realme narzo เจ็ดสิบ Pro ห้า จี ยืนยันเตรียมเปิดตัวในอินเดียเร็วๆนี้แล้วครับ และในตอนนี้ก็มีการยืนยันฟีเจอร์หลักเข้ามาด้วยครับ โดยจะเป็น Air Gesture หรือการควบคุมการใช้งานผ่านอากาศโดยไม่ต้องแตะหน้าจอเลยครับ โดยฟีเจอร์นี้จะเป็นการเข้ามาในการใช้งาน ระหว่างผู้ใช้งานมือไม่ว่าง หรือมือเปื้อนจนไม่สามารถแตะหน้าจอเพื่อใช้งานได้ครับ ซึ่ง Narzo เจ็ดสิบ Pro ห้า จี จะรองรับการใช้งานควบคุมมากกว่า สิบ แบบ แถมการใช้งานนี้ยังรองรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Third Party ด้วยครับ เช่น การยกนิ้วโป้งเพื่อกดไลค์ หรือการใช้สัญลักษณ์โอเค เพื่อบันทึกเป็นวิดีโอที่ชื่นชอบครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นของ Narzo เจ็ดสิบ Pro ห้า จี มีกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ รองรับการสั่นแบบ โอ ไอ เอส โดยกล้องหน้าจะเป็นแบบ Punch Hole พอร์ต สามจุดห้า มิล และกล้องหลังโมดูลทรงกลมด้วยครับ